เพราะว่าล่าสุดนี้มีรายงานข่าวว่าตำรวจสอบสวนกลางเตรียมนำหมายจับบุกมาที่สคบเตรียมรวบตัวบอสพอลแล้วนะคะซึ่งนี้เป็นเหตุการณ์สดๆที่เกิดขึ้นนะคะที่สคบ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการรายงานนะคะว่าหลังจากนั้นเป็นอย่างไรเพราะคุณผู้ชมถ้าย้อนกลับไปเอาอธิบายง่ายๆนะว่าวันนี้เกิดอะไรบ้างที่สคบ
ครับ
คือต้องบอกว่าวันนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยมีการส่งหนังสือเป็นหนังสือเรียก
อืม
ให้บอสพอเนี่ยมาชี้แจงประเด็นเรื่องกฎหมายการโฆษณาและพรบขายตรงปรากฏว่า
อืม
10 โมงบอสพอไม่มา
ครับ
อืม
บอสพอไม่มาเสร็จปุ๊บทำยังไงนะคะทนายความมาแทนแล้วก็บอกว่าขออีก15
อ๋อ
วันได้ไหม
ค่ะ
15 วันถึงจะมาโอ้ทางสคบบอกไม่ได้หรอกนะ
นานไป
นี่เป็น
อืม
เรื่องของเร่งด่วน15 วันไม่ได้ทีนี้ทางทนายความเลยบอกว่าขอเวลาสักประมาณช่วงบ่ายได้ไหม
อืม
ครับ
ปรากฏว่าเขาก็บอกไม่ได้หลังจากนี้เดี๋ยวจะเอาหนังสือนี้ไปให้กับทางตำรวจเพราะว่านี่มันถือว่าเป็นการขัดในส่วนของหนังสือเรียกเขาจะไปเทียบเคียงกับ หมายเรียกของตำรวจมัน
ค่ะ
อืม
จะมีทั้งโทษทั้งจำทั้งปรับแต่ว่าล่าสุดเป็นยังไงบ้างคะน้องจอยคะ
ล่าสุดเจอแล้วค่ะบอสพอลโผล่มาแล้วช่วงบ่าย3 โมงที่ผ่านมาก่อนที่เราจะเข้ารายการนิดเดียวเองคุณผู้ชมคือบอสพอลไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่สคบค่ะแต่ว่าในระหว่างที่มาถึงโอ้โหกองทัพสื่อเนี่ยรุมเข้าสัมภาษณ์ชุลมุนคุณผู้ชมลองดูช่วงจังหวะนี้ค่ะ
เออ
เลื่อนเพราะว่าอะไรครับ เห็นว่าตอนเช้าเลื่อนสวัสดีนะครับ กังวลไหมครับที่ผ่านข่าวมาหลายวันแล้วด้วย เป็นยังไงบ้างครับบอสครับ
โทษนะคะพี่
ตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นบ้างไหมครับบอสครับ กังวลไหมครับบอสครับสคบเพิกถอนใบอนุญาตนะครับบอสครับ
กังวลไหมคะ
อย่าเบียด อย่าเบียดนะครับอย่าเบียดนะ
คุณพอคะถูกอายัดทรัพย์ไปเบื้องต้นนะคะมีอะไรจะชี้แจงไหมคะโอ้ยพี่ผมก็ผู้หญิงเหมือนกันดูหน่อย
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นครับ อย่าทำร้ายครับอย่าทำร้ายครับเจ็บครับไม่มีใครทำร้ายครับ โอ้ยพี่ถอยครับ ใจเย็นนะครับพี่ใจเย็นนะครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตเดินครับ
นี่คุณผู้ชมจอซ้ายเนี่ยจอใหญ่ๆคือเป็นช่วงประมาณบ่าย3 โมงที่บอสพอลเนี่ยโผล่มาที่สคบแต่ว่าจอขวามุมนะคะที่เล็กลงมาหน่อยเนี่ยจะเป็นสดจากสคบณตอนนี้เลยนะคะเพราะว่ามีทีมข่าวของเรา
ครับ อืม
standby รออยู่แล้วคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าช่วงจังหวะที่พอบอสพอลมาถึงที่สคบเนี่ยนักข่าวก็พยายามจะถามตลอดเลยนะแต่ว่าบอสพอลก็เงียบ
ครับ
ไม่ตอบคำถามอะไรแล้วที่น่าสังเกตคือวันนี้บอสพอลเหมือนกับว่ามีทีมงานที่เดินทางมาด้วยทำหน้าที่เหมือนกับคล้ายๆกาดไหม
อ๋อ อ๋อ
เนาะคล้ายๆกับการ์ดเหมือนกันเหมือนกับว่าคอยดูแลความปลอดภัยกันไม่ให้คนเข้ามาถึงตัวนะคะมีบางช่วงที่นักข่าวพยายามจะเข้าไปถามบอสพอลทีมการ์ดตะโกนด้วยนะบอกว่าขอทางหน่อยครับอย่าทำร้ายร่างกายกันครับซึ่งสื่อมวลชนนักข่าวที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็งงนะคะแล้วก็ยืนยันว่าไม่มีใครทำร้ายบอสพอลแน่นอนคุณผู้ชมลองดูช่วงจังหวะนี้ค่ะ
โทษครับโทษครับพี่
คุณพ่อจะมีการเยียวยาผู้เสียหายยังไงบ้างคะ
ลงปะ ลงไหม ไม่ตอบเลย
ไม่ตอบใช่ไหม อ่ะคุณผู้ชมตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยนะคะว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่
นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะคะคือมีรายงานข่าวเมื่อสักครู่เนี่ยขณะที่เรากำลังรายงานเนี่ยคือมีการออกหมายจับ
ครับ
เบื้องต้นเนี่ยก็คือพอหลังจากที่บอสพอมาตำรวจเนี่ยนะคะก็เอาหมายจับเนี่ยไปอ่านคาดว่านะคะ ไปอ่านหมายจับข้างใน
อืม
แล้วพาตัวบอสพอออกมา
อ๋อ
มีรายงานข่าวเบื้องต้นว่าตอนนี้มีการออกหมายจับก็คือมีทั้งหมายจับของบอสพอ
ครับ
แซม มินและกันนะคะอันนี้รายงานข่าวเบื้องต้นนะคะคุณผู้ชมนี่คือเหตุการณ์ล่าสุดเมื่อสักครู่นี้เขาพาบอสพอกลับเข้าไปขึ้นลิฟต์ใช่ไหมคะคาดว่าน่าจะมีการนำตัวไปสอบปากคำในเบื้องต้นนะคะเรายังคงติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดสดจากทางสคบนะคะ
ค่ะ
ซึ่งนี้เป็นเหตุการณ์สดๆที่เกิดขึ้นอย่างที่ว่าเราได้เห็นภาพนี้ เลยมีการวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะหรือว่าบอสพอจะรู้ว่าอาจจะมีการออกหมายจับหรือเปล่า
ก็เลยมาก่อน
เลยประวิงเวลา
อ่า
ไม่มาหรือเปล่าขอเป็น
อ๋อ
15 วันแล้วหลังจากนั้นพอทางฝั่งสคบมีการบอกว่าเดี๋ยวจะส่งหนังสือไปให้กับทางตำรวจว่าจะออกหมายจับหรือหมายเรียกว่าอย่างไรก็เลยรีบมาอันนี้เป็นการคาดการณ์นะคะคุณผู้ชมนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทีนี้ดิฉันระหว่างที่เรารอเจาะกรอบไว้ได้ย้อนกลับไปถึงบรรยากาศเมื่อช่วงเช้ากันหน่อยที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าสคบอย่างที่บอกว่าเขามีการออกหนังสือตอนแรกแค่เป็นหนังสือเรียกนะคะเรียกมาให้ข้อมูลเรื่องของการทำผิดกฎหมายการโฆษณาและพรบขายตรง
ครับ
ซึ่งทางผอ.กองคุ้มครองผู้บริโภคด้านธุรกิจขายตรงและตลาดแบบตรงของทางสคบคือคุณจิติพัฒน์เนี่ยเป็นคนให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงเช้า
ครับ
บอกว่าประเด็นที่จะพูดคือก็คือการดำเนินธุรกิจบริษัท The Icon Group ขัดต่อพรบขายตรงและตลาดแบบตรง
เออ
ซึ่งหากพบการกระทำความผิดต้องถึงขั้นพักใบอนุญาตนะคะทีนี้เนี่ยแหละก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ทางบอสพอเนี่ยมาเดี๋ยวเราฟังย้อนไปเมื่อช่วงเช้าหน่อยว่าทางท่านผอ.ให้สัมภาษณ์ไว้ว่ายังไงค่ะ
ทนายเขาก็พยายามที่จะเลี่ยงที่ว่าจะมาช่วงบ่ายหรือว่า15วันเนี่ยนะครับซึ่ง เราพิจารณาแล้วมันเป็นเหตุเร่งด่วนที่เราจะจำเป็นต้อง เรียกสอบข้อเท็จจริงตรงนี้นะฮะเราก็ ไม่ให้มีการเลื่อนนะฮะจะต้องมาวันนี้นะฮะแต่
เหตุผลแจ้งเขาไปเลยใช่ไหมคะว่าไม่ต้องมาแล้วเดี๋ยวจะ
ครับเหตุผลเขาบอกว่าเขายังไม่พร้อมนะครับว่าจะมาวันนี้นะฮะขอเลื่อนไป15วันแต่เจ้าพนักงานเราก็ไม่เห็นชอบตรงนี้นะฮะไม่เห็นด้วย
ไม่พร้อมด้วยเหตุอะไรคะ
ครับเขาไม่ได้แจ้งนะครับเขาไม่ได้แจ้งครับ
บอกแค่ว่าไม่พร้อม
ครับจะขอเลื่อนเป็นบ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ให้ผู้รับมอบอำนาจมาเองซึ่งเราเห็นว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเราจำเป็นต้องได้ จากปากคำเขาโดยตรง
ละค่ะก็คือจะมีการประสานไปยังทางฝั่งของตำรวจใช่ไหมคะเพราะว่าถือว่าเป็นการขัดหนังสือเรียกเขาจะไปเทียบกับว่าการขัดหมายเรียกของตำรวจนั่นเองซึ่งมีโทษทั้งจำทั้งปรับขณะเดียวกันทนายความของทางบอสพอก็คือคุณวิทูลคนนี้แหละค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ
คุณวิทูลเก่งงามทนายความของวรัตพลวรัตวรกุลหรือว่าบอสพอเมื่อช่วงเช้าไปแล้วปรากฏว่าไม่ได้ไปคนเดียวนะนี่เป็นผู้สนับสนุ
อืม
โอ้โฮ
นคือเขามองว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยเขาทำธุรกิจกับบริษัทเนี้ยคือเขาได้กำไรได้ผลประโยชน์เขาสนับสนุนอ่ะอันนี้เราก็ไม่ขัดนะเพราะแน่นอนมันต้องมีทั้งลบทั้งบวกแหละ
ครับ อืม คือมันมีทั้งสองด้านไงบาง
ค่ะ
ใช่
คนก็บอกเขาก็ทำเงินได้จริงจากบริษัทนี้หลายปีด้วยเออ
ค่ะ ทีนี้ทางฝั่งทนายความเนี่ยตอบคำถามที่น่าสนใจไว้หลายประเด็นนะอย่างเช่นว่าตอนนี้มีการประชุมกันอยู่ว่าจะมีแนวทางอย่างไรคือทนายความพูดบอกว่าคนที่ขายของไม่ได้เกิดจากการสื่อสารที่ผิดพลาดของตัวแทนบางคน
ครับ
ที่ไปหาคนเพิ่ม
อืม
และกลุ่มคนที่นำเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตไปซื้อผลิตภัณฑ์ของเราโดยไม่ได้ประเมินตัวเองว่าเหมาะกับการซื้อแบบส่งคือ 25,000 หรือ
เออ
250,000 อันนี้ต้องมีการไปคุยกันประเมินกันอีกครั้ง รวมถึงจะต้องมีการเยียวยาอย่างไรสำหรับคนที่สิ้นเนื้อประดาตัวอาจจะต้องมีการออกประกาศแบบมีเงื่อนไขหรือเปล่า รวมทั้งกรณีที่ปปง.มีการอายัดทรัพย์เมื่อวานที่ผ่านมาถ้าคุณจะเยียวยาคุณจะเอาเงินที่ไหนล่ะเบื้องต้นทางทนายความก็บอกว่าแค่90
อืม เออ
วันหลังจากนั้นก็น่าจะคลายล็อกได้ล่ะแล้วก็รวมไปถึงบุคคลตัวอักษรย่อทอทง
อืม ครับ
ซึ่งทอทงคนนี้เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเพราะว่าเขาออกมาปฏิเสธแล้วว่าเขาไม่ได้อยู่กับบริษัทนี้เพียงแค่รู้จักเท่านั้นลองไปฟังทนายความวันนี้พูดหลายประเด็นค่ะ
อืม
ก็พูดตรงๆก็กระทบพูดตรงๆก็กระทบแต่เดี๋ยวจะต้องหาทางเพื่อที่ว่าจะทำให้ทรัพย์สินส่วนนี้จ่ายได้เขาปปงยึดทรัพย์ไว้90วันผมก็ มีความหวังว่าโอเคลงชื่อไว้ก่อนอีก90วันเราได้ของคือได้รับทรัพยากรกลับคืนมาอาจจะใช้ช่วงนั้นจ่ายให้ก็ได้ฮะ
คือเขาบอกว่ามีปปงบอกว่ามันมีการยักย้ายถ่ายเทที่ผิดปกติป่ะฮะ อันที่ผ่าน
ผมไม่ทราบอ่านในคำสั่งก็ไม่มีอย่างนั้นนะเป็นแต่ว่าเขาก็เอาไว้ตรวจสอบก่อน ผมก็เป็นหน้าเขาทำท่านนำหน้าที่ของท่านเราก็ไม่ก้าวล่วงอะไร
คุณพอโดนมีคำสั่งปปงออกมาคุณพอว่าไงบ้างครับ
เมื่อวานเจอกันก็พูดไม่ออก <laughs> พูดไม่ออกครับก็ดูผม ก็ทำงานของผมเขาก็พูดไม่ออกเขาก็พูดไม่ออกเขาก็ไม่ได้คุยอะไรกันไม่ได้คุยอะไรกันรายละเอียดครับ ก็พูด
นี่แหละค่ะแล้วก็เป็นที่มาลำดับเรื่องพอหลังจากที่ให้สัมภาษณ์สักพักหนึ่ง
ครับ
น่าจะมีการโทรศัพท์บอกทางบอสพอว่าให้รีบมานะคะซึ่งนี่คือบรรยากาศที่เรายังคงเกาะติดกองทัพสื่อมวลชน
อืม
ติดตามที่นี่เพราะมันมีหลายจุดนะคะคือตอนนี้ต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะคะว่าคือตำรวจที่เอาหมายจับไปเนี่ยนะคะก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าบก.ปคบ.ที่นำเอาหมายจับเดินทางไปที่สคบ.แล้วก็แสดงหมายจับให้บอสพอดูพร้อมกับควบคุมตัวในทันทีนะคะ
ครับ
ทีนี้มีรายงานข่าวอัปเดตเข้ามานะคะว่าจะมีการเอาตัวบอสพอไปที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ที่ที่ ตำรวจกองปราบนั่นแหละ
เออ
นั่นแหละที่เขาไปร้องทุกข์กันเยอะๆนั่นแหละค่ะซึ่งตรงนั้นเห็นบอกว่าน่าจะมี
ค่ะ
ทั้งผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน
ครับ
ทั้งในส่วนของน่าจะเป็นดาราเขาบอกว่าวันนี้ดาราบางส่วนก็อาจจะไปแจ้งความด้วย
อืม
ค่ะ
ใช่ทั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรีเซนเตอร์ที่วันนี้เนี่ยมีกระแสข่าวที่เขาบอกกันว่าเดี๋ยวจะมีพรีเซนเตอร์หลายคนเนี่ยที่จะเข้ามาชี้แจงด้วยซึ่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอาจริงๆเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็บอกว่าเบื้องต้นจากการ recheck เนี่ยยังไม่มีใครมานะฮะณตอนนั้นที่เรา
อืม
recheck
ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นไปได้ ตัดไปที่กองปราบนิดนึงได้ไหม
ครับ
อยากดูบรรยากาศอ๋อจบแล้วเรียบร้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะเราจะตัดสลับมาให้เห็นบรรยากาศสดๆว่ามีความคืบหน้าสำหรับเรื่องนี้อย่างไรถือเป็นเรื่องใหญ่และรวดเร็วมากนะคะสำหรับ
อ๋อ ครับ
ใช่ค่ะ
เออ
การทำงานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการออกหมายจับแล้วเพราะถ้าย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ผบตร.
อืม
บอกว่าอุ๊ยรอนะประมาณสิ้นเดือน
อืม
โอ้โห
น่าจะมีการออกหมายจับแล้วก็
คือตอน
ค่ะ
ข้อหา
ผบ.ตร.ออกมาแถลงเนี่ยหลายคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวเน็ตนะ
อืม
ค่ะ
บอกกันแบบโอ้โหทำไมช้าจังเลยครับถึงสิ้นเดือนเนี่ยมันนานมากจริงๆจนสุดท้าย
แต่นี่ยังไม่ถึงเลยเนาะ
สุดท้ายนี่แหละฮะออกมาแล้วนะ
1 วันหลังจากผบตร.ให้สัมภาษณ์นะคะคุณผู้
ครับ
ค่ะ
ชมเกาะติดนะเดี๋ยวเราจะเจาะกรอบเล็กๆไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูความคืบหน้าแต่ยังคงอยู่ในเรื่องนี้อยู่นะคะ
ครับ
ดูดีไม่มีสะดุดด้วยภาพและเสียงคมชัดระดับ Full HD 34 HD App โหลดฟรี โหลดเลย